หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน ขณะเคลื่อนตัวเข้าสู่แผ่นดินค่ะ ในฮ่องกงนะคะ ประกาศสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดหมายเลขสิบ พร้อมฝนตกหนักและลมแรงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้เกิดต้นไม้ล้ม ถนนหลายสายถูกปิดกั้นนะคะ โรงเรียนหยุดการเรียนการสอนและต้องอพยพประชาชนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเข้าศูนย์พักพิงค่ะสนามบินในฮ่องกงนะคะเซินเจิ้น จูไห่ และมาเก๊ายกเลิกเที่ยวบินรวมแล้วกว่า สี่ร้อย เที่ยวบินนะคะ มีผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบมากกว่า แปดหมื่น คนค่ะ และล่าสุดนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะ พายุวิภาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามค่ะ เป็นเวียดนามตอนบนนะคะ คาดว่าจะกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งในช่วงคืนวันนี้ถึงพรุ่งนี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลของพายุนี้เช่นกัน โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ออกประกาศฉบับที่หกเตือนประชาชนใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากระหว่าง